ครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
วันนี้เราก็จะมาทำเรื่องคุณได้อะไรจาก Black Clover ตอนล่าสุดบ้างนั่นเอง คลิปนี้จะเป็นการรวมตอนที่ หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก ให้มาอยู่ด้วยกันนะ เพราะเนื้อหาสำคัญสำคัญมีน้อยมาก มาเริ่มที่ตอนที่ หกสิบห้า กันเถอะ ในตอนนี้เนี่ยจะมีการกล่าวถึงปมที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องออกมาหน่อยๆ ก็คือเรื่องของเผ่าเอลฟ์ พลังจากที่ราชินีแม่มดเนี่ยได้แพ้แพ้ให้กับเวทด้ายสีแดงแห่งโชคชะตาของวาเนสซ่าเป็นที่เรียบร้อย ทำให้ราชินีแม่มดเนี่ยคิดอะไรได้หลายๆอย่างจึงกลับตัวเป็นคนดี และก็รักษาอาการบาดเจ็บให้กับทุกคนนะ ด้วยเวทฟื้นฟูเลือดล้างไหมถอนคำสาป จากนั้นพวก astra ก็ต่างดีใจนะครับที่อาการบาดเจ็บเนี่ยได้หายไป หลังจากนั้นราชินีแม่มดเนี่ยได้เล่าเรื่องของเผ่าเอลฟ์ว่าเผ่าเอลฟ์เนี่ยได้ล่มสลายไปเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว กลุ่มเนตรแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเผ่าเอลฟ์เช่นอาจจะเป็นทายาทที่ต้องการจะล้างแค้นมนุษย์ที่ได้ไปทำให้เผ่าพันธุ์ของตนเองเนี่ยล่มสลายไปเนาะ โดยที่ราชินีแม่มดเนี่ยได้ตั้งสมมติฐานจากเวทมนต์ที่ฟาน่าใช้นะครับ เป็นเวทที่เปิดตาที่สามขึ้นมาบนหน้าผาก และจะทำให้พลังโจมตีของท่าเวทต่างๆเนี่ยแรงขึ้น ราชินีเนี่ยบอกว่าเวทนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวทต้องห้ามของเผ่าเอลฟ์เนาะที่มนุษย์ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ แต่ทำไมฟาน่าเนี่ยถึงใช้เวทต้องห้ามนี้ได้ เพราะฟาน่าเนี่ยเป็นมนุษย์ในปัจจุบัน ราชินีแม่มดเนี่ยก็คิดว่าผู้ที่ใช้เวทต้องห้ามนี้เนี่ยไม่ใช่ฟาน่านะครับ แต่เป็นคนอื่นใช้ จากตรงนี้เนี่ยก็จะเท่ากับว่าฟาน่าเนี่ยโดนเวทควบคุมอะไรบางอย่าง แล้วก็ลบความทรงจำทั้งหมดทิ้ง จากนั้นเนี่ยก็โดนควบคุมโดยใครบางคน แล้วก็ยัดความทรงจำที่เกี่ยวกับเอลฟ์ตอนล่มสลายเข้าไปแทน แบบใช้ร่างของฟาน่าเนี่ยเป็นหุ่นเชิดนะครับ อะไรทำนองนั้นเลย และราชินีแม่มดเนี่ยก็ได้ปิดท้ายว่าดาบแอนตี้เวทมนต์ของ astra ทั้งสองเล่มนั้นน่ะ เคยเป็นดาบของท่านผู้นั้นที่เป็นผู้นำของเหล่าเอลฟ์มาก่อน นี่ก็ถือเป็นจุดสำคัญมากๆของเรื่องเลยก็ว่าได้ เพราะได้เปิดเผยข้อมูลอะไรหลายๆอย่างออกมา มาดูที่จุดเล็กๆที่น่าสงสัยกันบ้างนะครับ จุดแรกเลยคือ nero เนี่ยได้ทำการบินไปเกาะที่ไหล่ราชินีแม่มด จากนั้นเนี่ยก็เอาปากไปจิกที่ต่างหูของราชินีแม่มด เหมือนอยากจะได้ต่างหูนั้นมากๆเลยเนาะ ด้านราชินีแม่มดเองเนี่ย เมื่อเห็น nero เนี่ยก็ทำตาสั่นๆนะครับ เหมือนรู้ว่า nero เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่ราชินีแม่มดเนี่ยกำลังคุยกับพวก astra อยู่ ราชินีแม่มดเนี่ยได้หยิบต่างหูขึ้นมา แล้วก็โยนไปให้กับ astra แบบง่ายๆเลย ทั้งๆที่ต่างหูอันนั้นเนี่ยอยู่กับตนเองมานานมาก เมื่อ astra เนี่ยรับได้นะ ราชินีแม่มดก็บอกว่ามันคือหินเวทมนต์ที่กลุ่มเนตรแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยต้องการ ความรู้สึกแบบ nero เนี่ยมันไปคุยอะไรกับราชินีแม่มดวะ ถึงได้หินเวทมนต์มาง่ายๆ แถมเล่าเรื่องเผ่าเอลฟ์ให้ฟังอีก ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่า nero เนี่ยอาจจะพูดได้หรือเปล่านะครับ เพราะถ้าไม่พูดกันเนี่ยก็คงจะคุยกับราชินีแม่มดไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอน จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการจบ episode ของป่าแม่มดไปได้อย่างสวยงาม astra เนี่ยกลับมาที่ฐานและได้เจอกับพวกรุ่นพี่ที่เปลี่ยนไป เพราะต่างคนเนี่ยก็ต่างช่วยกันคิดหาวิธีที่จะทำให้แขนของ astra เนี่ยกลับมาเป็นปกติ ที่ผมเห็นและแปลกใจมากที่สุดก็คงจะเป็นแมกมานี่แหละครับ ในตอนปกติเนี่ยแมกมาเนี่ยจะทำทรงผมตั้งๆนะให้ดูเป็นยากุซ่าแล้วก็สวมแว่นสีดำ คือแบบเฮ้ยจัดเลย แต่เมื่อกลับมาจาก dungeon เนี่ยพอไปตามหาวิธีรักษาแขนของ astra เนี่ย ทำให้ผมของเขาเนี่ยตกลงมานะครับ ดูแล้วเนี่ยคือแบบ มึงหล่อมากอะหล่อกว่า yuno น่ารักกว่ารักเลย คือหน้าตากับทรงผมแบบนี้เนี่ยสามารถเป็นพระเอกแทน astra ได้เลยนะ ส่วนตัวคิดว่าทรงผมแบบนี้น่าจะเป็นทรงปกติของแมกมานะก่อนที่จะเซ็ตผมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หกสิบห้า มาต่อด้วยตอนที่ หกสิบหก กันอย่างรวดเร็วเลย คือในตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับ เป็นตอนที่เหมือนเป็นกับดักอะแล้วก็ทำร้ายหัวใจของแฟนคลับที่รอมายาวนานถึงหนึ่งอาทิตย์ คือมันเอาเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเนตรแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยมายำรวมกันนะครับ ให้กลายเป็นตอนที่ หกสิบหก เนาะไอ้ผมเนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะ สรุปคือไม่มีครับ ผมเนี่ยต้องยอมรับว่าผมหลับขณะดู Black Clover ตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ คือมันไม่ไหวอะ่ะ เคยดูไปแล้วทั้งนั้นน่ะ จากนั้นเนี่ยผมก็ย้อนไปดูตอนนี้อีกทีนึง เพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยอาจจะพลาดจุดเล็กๆอะไรไปนะ แต่เปล่าเลยครับ มันก็เป็นตอนที่นำเอาตอนเก่าๆเนี่ยมายำกลายเป็นตอนใหม่เหมือนเดิม ทุกท่านก็คิดซะว่าฟังผมบ่นไปกันละกันนะครับ ส่วนในใจผมเนี่ยก็คิดว่าตอนที่ หกสิบเจ็ด หรือว่าตอนต่อไปเนี่ยคงจะเป็นตอนที่สนุก เพราะสัปดาห์นี้เนี่ยเล่นเอาตอนเก่าๆเนี่ยมายำซะนี่นะ แต่ทุกท่านเนี่ยก็ไม่ควรไปเม้นแรงๆว่าทีมงานคนวาดอนิเมะนะครับ เพราะสงสารเขาเนาะ แล้วก็ห้าม spoil เกี่ยวกับตอนต่อไปด้วยนะ เพราะผมหวังเอาไว้มากเลยทีเดียว ถ้าจะชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Got rocks on my wrist, that shit you can't resist. Cash flow greater than the haters hating on my jizz.